'Cause you are the only one.
GuSu Land ดินแดนแห่งความรัก
二零二一唐三，
二零二一，小五祝大家
祝大家锐气呈祥，斗罗福，
星斗济济满堂春，
七星高照，
八方来财，
斗罗大陆。
斗罗大陆。
GuSu Land ดินแดนแห่งความรัก สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ที่ติดตามรับชมช่องนี้ค่ะ เมื่อคืนนี้นะคะแอดไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าคนที่ดูช่องนี้อยู่นะคะเป็นเหมือนกันกับแอดหรือเปล่านะคะ ทุกอุปกรณ์จริงๆนะคะ ทั้งทีวี ทั้งมือถือ ทั้งโน้ตบุ๊กนะคะ มีกี่อุปกรณ์ค่ะ เปิด standby หมดเลยนะคะ เพื่อที่จะรอดูรอเป็นกำลังใจให้กับเซียวจ้านนะคะ เมื่อคืนนี้เซียวจ้านค่ะ สามสถานีที่เราทราบกันนะคะ สถานีตงฟาง สถานีปักกิ่งนะคะ รวมถึงที่ ซี ซี ที วี ด้วยค่ะ แอดก็เหมือนคนแบบสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนะคะ ตอนที่เซียวจ้านออกมาคือทั้งดูถ่ายภาพนิ่ง อัดคลิปนะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำอะไรก่อนดี คือมันตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากจริงๆค่ะ มันเป็นภาพที่เราไม่คิดไม่ฝันนะคะ ว่าเราจะได้เห็นมันอีกค่ะ มันเหมือนฝันจริงๆนะคะ มันเหมือนหนึ่งปีที่ผ่านมาเราโดนกดเอาไว้ค่ะ มาปีนี้เหมือนเราได้วิ่งไปอย่างอิสระแล้วนะคะ และเซียวจ้านเมื่อคืนก็เต็มที่มากๆเลยค่ะ วันนี้กับชื่อคลิปนะคะก็คือความหล่อไม่คงที่แต่ความดีนั้นคงทน เจ็ดเหตุผลที่เรายังคงวนรักแต่เซียวจ้านค่ะแอร์ก็คิดคอนเทนต์เพิ่มเติมขึ้นมานอกเหนือจากการรายงานข่าวนะคะ วันนี้ก็มีข่าวของเซียวจ้านอยู่แล้วล่ะนะคะ และนอกเหนือจากนั้นค่ะก็เพิ่ม เจ็ด ข้อ จริงๆมันอาจจะมากกว่านี้ค่ะ แต่ว่า เจ็ด ข้อนี้แอดว่ามันน่าจะโดนใจเราชาวกูซูไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับความรู้สึกที่มันอัดอั้นตันใจมาดูไปด้วยแบบร้องไห้ไปด้วยนะคะ มันเหมือนแบบนี่ฝันไปหรือเปล่านี่มันฝันไปหรือเปล่า ปกติถ้าหากว่าเซียวจ้านออกงานนะคะ ทุกคนก็จะเห็นแอดอัพคลิปรัวสองช่องเลยนะคะ ช่องเซียวจ้าน Forever ช่อง GuSu Land แต่เมื่อคืนนี่แบบนิ่งค่ะ แบบอยากจะดูดูดูค่ะ มันเหมือนเราไม่ได้ดูแบบนี้มันนานมากแล้วค่ะมีความสุขมากจริงๆค่ะ ก่อนที่จะเข้าข่าวเซียวจ้านค่ะแอดก็ list มาทั้งหมด เจ็ด ข้อด้วยกันนะคะสำหรับ เจ็ด เหตุผลที่ยังคงวนรักแต่เซียวจ้านค่ะ รักแรกในจีนแผ่นดินใหญ่ก็ต้องสารภาพเป็นแมนเลยนะคะ ว่าก่อนหน้านั้นเราอาจจะเคยชอบเราอาจจะเคยปิ๊งดาราฝั่งฮ่องกงไต้หวันอะไรบ้างอะไรแบบนี้ค่ะมีแอบไปปิ๊งบ้างนะคะ แต่สำหรับจีนแผ่นดินใหญ่ ignore ค่ะ ไม่เลยนะคะ เซียวจ้านคือรักแรกจริงๆค่ะสำหรับจีนแผ่นดินใหญ่นะคะ คือดาราจากประเทศจีนนั่นเองค่ะ เซียวจ้านเป็นคนแรกนะคะที่เดินเข้ามาในหัวใจของเรานะคะ ก็เป็นรักแรกของเราหลังม่านไม้ไผ่จริงๆค่ะ เราแหวกไปไม่เจอแต่หมีแพนด้านะคะ แต่เราไปเจอกระต่ายสุดน่ารักหนึ่งตัวค่ะ นั่นก็คือเซียวจ้านนะคะ เขาก็ทำให้เราหลงอยู่ในป่าไผ่นั้นค่ะ ออกมาไม่ได้เลยจริงๆนะคะ แล้วก็มีความสุขอยู่แบบนั้นค่ะ XiaoZhan เป็นรักแรกของเราจริงๆนะคะนี่คือเหตุผลข้อแรกเลยค่ะ หน้าตาตรงสเปค จะบอกว่าไม่ได้ชอบ XiaoZhan ที่หน้าตาชอบที่ความสามารถอย่างเดียวมันก็เป็นไปไม่ได้ค่ะคือ XiaoZhan เป็นหน้าตาที่สเปคเป็นแบบนี้เลยนะคะอย่างสเปคของแอดเองค่ะก็คือแบบนี้เลยนะคะชอบแบบนี้เลยสูงขาวตาโตตาหวานเชื่อมอะไรแบบนี้นะคะ XiaoZhan ก็เป็นหน้าตาสเปคแบบที่เราชอบจริงๆค่ะเราชอบแบบนี้นะคะโครงหน้าแบบนี้หุ่นแบบนี้ค่ะก็คือนิยามความหล่อของผู้หญิงแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะคนที่ไม่ชอบหน้าตาลักษณะแบบนี้อาจจะมองว่าไม่หล่อค่ะแต่สำหรับเราเองค่ะแอดเองค่ะชอบหน้าตาแบบนี้เลยนะคะคือถ้าหากว่าผู้หญิงเรานะคะมองผู้ชายทุกคนหล่อเหมือนกันนะคะเราคงจะต้องแต่งงานกับผู้ชายคนเดียวกันทั้งโลกใช่ไหมคะก็คือสเปคของคนเราแตกต่างกันแต่ว่า XiaoZhan ค่ะหน้าตาของเขาหุ่นของเขามันเป็นสเปคของเราเป็นแบบนี้นะคะ ทัศนคติดีคิดบวกความสามารถที่มีมากกว่าหน้าตามีอะไรเกิดขึ้นมาก็เอาอยู่แอดว่าคนหล่อค่ะมีอยู่เยอะแยะมากมายทุกวันนี้คนหล่อเดินชนกันตายนะคะในยุคที่เราสามารถจะเสกสรรหน้าตาได้แบบนี้ค่ะแต่ว่าคนที่จะมีความคิดบวกและจะใช้ชีวิตอยู่ได้ในสถานการณ์แบบนี้นะคะในเวลาที่อยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่แต่เขาก็ยังมีทัศนคติที่ดีแล้วก็เดินไปข้างหน้าได้ขับเคลื่อนค่ะแฟนคลับที่อยู่เบื้องหลังเขานะคะให้เดินไปด้วยกันค่ะด้วยพลังบวกได้อย่างไม่น่าเชื่อจริงๆพูดแล้วก็ขนลุกนะคะแอดว่าในรอบหนึ่งร้อยปีหรือสองร้อยปีอาจจะมีคนแบบนี้อยู่ไม่เยอะค่ะคนที่สามารถสร้างพลังบวกให้กับมวลชนได้เยอะแบบทั่วโลกมากขนาด XiaoZhan ค่ะแอดไม่ได้พูดอะไรเกินความจริงค่ะเพราะสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะเราก็เห็นกันอยู่แล้วค่ะนอกเหนือจากความคิดบวกๆของ XiaoZhan นะคะที่ทำให้เรารู้สึกอบอุ่นหัวใจค่ะแล้วก็ใช้ชีวิตแบบที่เรามีความสุขนะคะแล้วก็อยากที่จะเป็นคนที่ดีขึ้นไปด้วยกันนะคะนอกเหนือจากนั้นเรื่องของความสามารถนะคะคนที่เป็นแฟนคลับ XiaoZhan แอดว่าไม่ต้องพูดเยอะค่ะเรื่องของโปรไฟล์ XiaoZhan นะคะความสามารถในเรื่องของการออกแบบนะคะเป็น graphic designer ค่ะเรียนเก่งนะคะเป็นประธานชมรมขับร้องประสานเสียงของมหาวิทยาลัยเป็นอะไรที่เป็นแบบอย่างที่ดีมาโดยตลอดนะคะแล้วก็นอกเหนือจากนั้นในส่วนของการเป็นศิลปินของ XiaoZhan ค่ะการร้องการเต้นการแสดงนะคะมีครบจริงๆค่ะรางวัลการันตีในช่วงปี สองพันสิบเก้า ถึงปี สองพันยี่สิบ นั้นเยอะแยะมากมายเกินกว่า สี่สิบ รางวัลนะคะคือมันเยอะมากจริงๆค่ะผู้ชายที่เปลี่ยนทัศนคติและนำพาเราไปสู่โลกใบใหม่ ก็ต้องยอมรับนะคะว่าแอดเองคงจะเหมือนหลายๆคนนะคะที่ไม่เอาอะไรที่เป็นจีนค่ะไม่เอาเลยนะคะเพราะก่อนหน้านั้นเราจะเป็นติ่งอะไรมาเยอะแยะมากมายนะคะอย่างแอดเองก็ติ่งอะไรมาเยอะแยะมากมายเพียบไปหมดเลยนะคะนักฟุตบอลยูทูบเบอร์นะคะติ่งเกาหลีติ่งฝรั่งอะไรแบบนี้ค่ะพอมาเจอเซียวจ้านนะคะเราเอาทุกอย่างที่เป็นจีนไม่จีนไม่เอานะคะคือเขาเปลี่ยนทัศนคติของเราที่มีต่อประเทศของเขานะคะวัฒนธรรมของเขาคือเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะเพลงนะคะทุกวันนี้ฟังแต่เพลงจีนภาษาค่ะเรียนภาษาจีนอาหารนะคะชอบกินอาหารจีนท่องเที่ยวอยากจะไปแต่จีนนะคะขนาดการแต่งตัวค่ะแต่งกายเรายังใส่ชุดกี่เพ้าเลยนะคะเห็นชุดกี่เพ้านี่เดินตรงเข้าไปจับก่อนเลยนะคะแบบชอบเหลือเกินค่ะมันก็แปลกนะคะแล้วทุกวันนี้ก็ไหว้เจ้าแบบคนจีนอีกต่างหากค่ะเซียวจ้านทำให้เราเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงจริงๆนะคะในรอบสองปีค่ะเขาเป็นผู้ชายที่เปลี่ยนทัศนคติของเราแล้วก็นำพาเราไปสู่โลกใบใหม่นะคะแบบที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะศิลปะวัฒนธรรมของจีนแบบที่เราไม่เคยเจอค่ะแล้วมันก็ยิ่งใหญ่มากจริงๆในหลายๆเรื่องนะคะต้องขอบคุณเซียวจ้านจริงๆสำหรับข้อนี้ค่ะ ข้อที่ห้าแบบอย่างของคนดีนิสัยดี ในช่วงปีที่ผ่านมานะคะก็ต้องยอมรับละค่ะปี สองพันยี่สิบ นะคะเราและเมนของเราเซียวจ้านนะคะตรงนี้สำหรับคนที่เป็นแฟนคลับเซียวจ้านค่ะเราเจออะไรกันมามากมายน้ำตาเล็ดน้ำตาร่วงขนาดไหนคงจะไม่ต้องอธิบายกันให้ยืดยาวนะคะเราเจอมรสุมทางโลกโซเชียลค่ะแต่เซียวจ้านยังคงเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเรานะคะอย่างที่เขาเป็นมาโดยตลอดค่ะไม่ตอบโต้อยู่นิ่งๆทำความดีทำการกุศลอย่างเดียวค่ะมากมายหลายร้อยโครงการนะคะสร้างโรงเรียนสร้างถนนบริจาคอาหารทุกสิ่งทุกอย่างค่ะช่วงโควิดนะคะร้องเพลงการกุศลบริจาคเงินบริจาคอาหารบริจาคชุดอุปกรณ์เครื่องมือการแพทย์ค่ะช่วงน้ำท่วมก็ช่วยทุกสิ่งทุกอย่างนะคะช่วยเหลือเกษตรกรผุดโครงการต่างๆขึ้นมาเยอะแยะมากมายค่ะเป็นแบบอย่างที่ดีไม่พอค่ะก็ยังเป็นคนที่นิสัยดีด้วยนะคะเป็นศิลปินที่นิสัยดีและคนที่ได้พบได้เจอนะก็บอกว่าเขาเป็นคนที่นิสัยดีมากๆเลยค่ะคนที่เคยร่วมงานกับเซียวจ้านนะคะทุกคนมาโพสต์บอกเลยนะคะว่าเซียวจ้านเป็นคนดีค่ะอย่าไปทำอะไรเขาเลยเขาเป็นคนดีเป็นคนดีมากจริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะที่ร่วมงานกับเซียวจ้านคือตกหลุมรักค่ะทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงทั้งเด็กและผู้ใหญ่ทุกเพศทุกวัยจริงๆค่ะข้อที่หกอบอุ่นหัวใจเมื่อได้คิดถึง ติ่งมาเยอะค่ะแต่ละคนแอดเองก็เป็นเหมือนกันนะคะแต่เราไม่เคยคิดถึงค่ะไม่เคยคิดถึงดารานะคะไม่เคยคิดถึงนักฟุตบอลไม่เคยคิดถึงอะไรที่แบบว่าเราเคยติ่งค่ะโอเคแหละเราเป็นแฟนคลับคนนี้ก็คือเป็นแฟนคลับนะคะแต่เราไม่ได้มีความรู้สึกว่าเราต้องคิดถึงค่ะแต่เซียวจ้านเราคิดถึงค่ะนอนคิดถึง ร้องไห้คิดถึง คือไม่มีแฟนก็ได้มีเซียวจ้านก็พอ มันเป็นเหมือนสิ่งที่เติมเต็มทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเราค่ะ เราไม่ได้มีความรู้สึกว่าเราขาดอะไรอีกแล้ว เมื่อเราเป็นแฟนคลับของเซียวจ้านนะคะ รู้สึกอบอุ่นหัวใจมากเหลือเกิน เพียงแค่เราคิดถึงค่ะ เราก็มีกำลังใจที่จะทำนู่นทำนี่นะคะ บางครั้งบางทีอยู่กับแฟนทุกข์ใจมากกว่าการเป็นแฟนคลับเซียวจ้านซะอีก เพราะฉะนั้นความรู้สึกของแอดนะคะ มีเซียวจ้านแอดไม่ต้องมีแฟนก็ได้ค่ะ มันอบอุ่นหัวใจ มันรู้สึกว่ามันพอแล้ว มันเต็มแล้วนะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ ซึ่งมันอาจจะไม่ท้ายที่สุดสำหรับความรู้สึกในใจของเรานะคะ ก็คือใจเรามันอยากรักแต่เซียวจ้านค่ะ แปลกไหมคะ ไม่อยากรักใคร ในรอบปีหนึ่งที่ผ่านมาค่ะ ดาราหล่อๆ ศิลปินนักแสดงหล่อๆ เกิดขึ้นมาบนโลกนี้ทุกวันค่ะ ไทย จีน เกาหลี ญี่ปุ่น ฝรั่งนะคะ เซาท์อเมริกา ไม่ว่ากระแสใครจะมาแรงยังไงในเทรนด์ของโซเชียลนะคะ ทำไมหัวใจของเรามันถึงได้เป็นแบบนี้ มันไม่ได้รู้สึกอะไรเลยค่ะ มองใครก็ไม่หล่อเลยนะคะ เหมือนหัวใจมันไม่เอาอะไรอีกแล้วค่ะ นอกจากเซียวจ้านนี่มันเป็นเรื่องแปลกแต่ว่าจริงนะคะ ความรักที่มีให้กับเซียวจ้านค่ะ มันไม่มีแนวโน้มที่จะลดลงนะคะ มันมีแต่เพิ่มมากขึ้น เพิ่มมากขึ้น และเซียวจ้านค่ะ ก็ทำให้เรานั้นรักมากขึ้นมากขึ้นทุกวันจนไม่รู้จะมากยังไงแล้วนะคะ นี่มันก็เป็นเรื่องที่แปลกแต่จริงนะคะ ขอบคุณเซียวจ้านค่ะที่ทำให้เรารู้สึกภูมิใจมากๆที่ได้เป็นแฟนคลับของเขานะคะ จริงๆมันมีเยอะมากกว่านี้ค่ะ ความรู้สึกในใจมันไม่สิ้นสุด แต่วันนี้ก็ไปเจ็ดข้อเลยนะคะสำหรับเรื่องราวของความรู้สึกของเราที่มีต่อเซียวจ้านที่เรายังวนรักเขาอยู่ แล้วก็จะรักแบบนี้ตลอดไปค่ะ ในส่วนการแสดงเซียวจ้านเมื่อคืนนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ขอบคุณเซียวจ้านสตูดิโอด้วยนะคะ เมื่อคืนนี้ top form จริงๆนะคะ อัพเยอะจริงๆค่ะ ปกตินี้อัพน้อยนะคะ เมื่อคืนนี้อัพภาพเซียวจ้านเยอะมากๆเลยนะคะ แต่ละเซตหล่อสุดใจไปเลยข้างหนึ่งค่ะ ขอบคุณเซียวจ้านสตูดิโอด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับเมื่อคืนนี้ค่ะ เพลงแรกที่ออกมาต้องบอกว่าตะลึงไปเลยนะคะสำหรับเพลงที่เซียวจ้านร้องค่ะ กับวง Black Panther นั่นเองค่ะ วงเสือดำนะคะ เพลงที่ชื่อ To All Those Who Know My Name ค่ะ เซียวจ้านกับมาดร็อกเกอร์นะคะ ใครไหวก็ไปก่อนเลยนะคะ เพลงนี้เซียวจ้านร้องที่สถานีปักกิ่งค่ะ หล่อที่สุดแล้วก็เท่ที่สุดไปเลยค่ะ เซียวจ้านทำได้ดีมากจริงๆนะคะ แล้วยังมีเพลงร้องรวมค่ะ เพลง Meet in ปักกิ่งค่ะ ส่วนที่สถานีตงฟางนะคะ เซียวจ้านกับสูทสีแดงนี่ก็หล่อสุดใจไปเลยข้างหนึ่งนะคะตอนแรกเซียวจ้านออกมาค่ะ ก็มานั่งพูดคุยนะคะ ทักทายไปยังคุณพ่อคุณแม่ที่ฉงชิ่งค่ะ คุณยายด้วยนะคะเซียวจ้านบอกว่าคุณพ่อคุณแม่คุณยายเห็นผมไหม สวัสดีปีใหม่ครับ ปีนี้ผมไม่ได้กลับไปฉลองปีใหม่ก็อยู่ที่นี่แหละ ไม่ต้องกังวลนะครับ ผมสบายดีมาก แล้วก็ตอนนี้พวกคุณทานอะไรกันอยู่ ขอดูหน่อย หอมจังเลย คิดถึงพวกคุณนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงผมนะครับ อย่าลืมดูชุนหวานช่องตรงฟาง จะได้ดูผมนะ โอเค พวกคุณค่อยๆกินนะ บ๊ายบาย หลังจากที่พูดเสร็จค่ะ เซียวจ้านก็ร้องเพลง Stranger นะคะ หล่อสุดจะบรรยายจริงๆค่ะ และอีกหนึ่งการแสดงนะคะสำหรับเพลง Running to You with All I Have นะคะ เป็นเพลงที่แอดชอบมากๆเลยนะคะ เพลงนี้เซียวจ้านก็กลับมาร้องอีกที่สถานีตงฟางนะคะ แล้วก็ชุดนี้เซียวจ้าหล่อมากจริงๆค่ะ ส่วนที่สถานี ซี ซี ที วี นะคะนี่ก็มีสัมภาษณ์เซียวจ้านกันด้วยนะคะ มีนั่งพูดคุยกับนักเขียนเรื่องตำนานจอมยุทธภูตถังซานด้วยค่ะ นี่เขามีโพสต์ด้วยนะคะว่าเซียวจ้านและถังซานมีโชคชะตาที่คล้ายๆกัน เซียวจ้านก็บอกว่าเมื่อถูกโชคชะตานำพาไปผมจะทำให้ดีที่สุดในทุกเวทีของผมมาร่วมติดตามเซียวจ้านในปี สองพันยี่สิบเอ็ด และตัวคุณในแบบที่ดีขึ้นกันเถอะ แล้วก็สำหรับในคลิปนี้ค่ะเซียวจ้านก็โชว์รูปถ่ายมาเร็วๆนี้นะคะเป็นรูปถ่ายที่ปักกิ่งค่ะ ตอนชั่วโมงเร่งด่วนนะคะ คือตอนนั้นเซียวจ้านบอกว่าเขาเห็นคนแล้วก็รถเนี่ยมันมากมาย และเซียวจ้านก็หยุดคิดว่าจะมีกี่คนกันที่เป็นแบบเขากันนะ ที่จากบ้านเกิดมาเพื่อที่จะทำงานในปักกิ่ง เซียวจ้านก็เป็นคนที่คิดอะไรค่อนข้างจะละเอียดจริงๆนะคะ และที่สำคัญนั้นแอบรู้สึกว่าเซียวจ้านเป็นคนที่รักบ้านเกิดจริงๆค่ะ นี่เซียวจ้านมีวาดภาพเป็นของขวัญกันด้วยค่ะสำหรับช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ นี่ที่สถานีตงฟางนะคะ เซียวจ้านบอกว่าในตอนนั้นเนี่ยในฐานะของนักออกแบบความฝันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของผมก็คือการไปที่บริษัท marketing แห่งหนึ่งในเซี่ยงไฮ้แล้วก็เป็นนักออกแบบที่น่าทึ่งแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมจะคิดไอเดียแล้วก็ปกอัลบั้มบางส่วนในแบบของผม เซียวจ้านก็วาดออกมาอย่างรวดเร็วเลยนะคะ พร้อมกับอวยพรปีใหม่ค่ะ แล้วก็สำหรับ account เว่ยป๋อเซียวจ้านเมื่อคืนนี้ค่ะ เซียวจ้านก็อัพคลิปที่ร้องเพลงลงไปนะคะ สองคลิปด้วยกันค่ะ คลิปแรกตอนช่วงเวลา สามทุ่มนะคะสำหรับเพลงที่ร่วมร้องกับวง Black Panther นะคะ ที่สถานีปักกิ่งค่ะ แล้วก็อีกคลิปหนึ่งนะคะ ตอนที่เซียวจ้านอยู่ที่สถานีตงฟางค่ะ พร้อมกับข้อความนะคะที่บอกว่าในบ้านเกิดของผมแล้วก็ในต่างแดนจะมีแสงสว่างที่ส่องแสงให้คุณอยู่เสมอ ก็เป็นคำพูดพลังบวกจริงๆนะคะสำหรับช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีที่เซียวจ้านอัพนะคะนั่นก็เป็นสองการอัปเดตของเซียวจ้านเมื่อวานนี้ค่ะสำหรับบนเว่ยป๋อนะคะ ส่วนในเซียวจ้านสตูดิโอเมื่อวานนี้ถี่ยิบเลยค่ะ ขอบคุณมากจริงๆนะคะ วันนี้ค่ะส่งท้ายกันที่เซียวจ้านกับการอัพโต้อินในช่วงเช้าค่ะเซียวจ้านก็บอกว่ารวบรวมสมาธิคุณเองก็สามารถเรียกวิญญาณยุทธของตัวเองออกมาได้ด้วยเช่นเดียวกัน ขอบคุณเซียวจ้านนะคะ อย่างตัวแอดเองค่ะ วิญญาณยุทธของแอดนะคะ อาจจะเป็นต้นมะละกอก็ได้นะคะ เพราะแอดชอบกินส้มตำนั่นเองค่ะ ขอบคุณตำนานจอมยุทธภูตถังซานแล้วก็เซียวจ้านด้วยนะคะ ถังซานค่ะ เป็นซีรีส์เป็นละครที่ทำให้เรามีจินตนาการในการดูด้วยตลอดเวลาจริง ๆนะคะ คือเรามีความรู้สึกว่าเราสนุกมากจริง ๆ ค่ะแอดขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆค่ะ ในคืนวันเสาร์นี้นะคะซินเจียยุอีซินนี้ฮวดไช้ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ